ทำไมถึงจะต้องเอาคุณธรรมนี้จะต้องสอนให้จิตมันเข้าถึงโลกุตรธรรมโลกุตรธรรมนี่คืออะไรโลกุตรธรรมก็คือหมายความว่าพอเราไปนั่งนอนอยู่ในอุคณิมิตหรือว่าอยู่ในอำนาจสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับใจของเราแล้วเราพอใจเราเข้าใจและเราก็คืออยู่แบบทําใจได้ จิตนั้นก็จะเป็นจิตที่มีความสุขที่สุดคําว่าความสุขซึ่งมันเกิดจากโลกุตตรธรรมนั้นมันมีอารมณ์อย่างไรและทําไมเขาจึงว่ามันมีความสุขเนื่องจิตมันไม่เนื่องด้วยจิตมันไม่มีความกวนกวายจิตมันไม่หวยหาจิตมันไม่ปรุงแต่งอยู่ยังไงก็ได้กินยังไงก็ได้ อาบน้ำปีขันยังไงก็ได้บ้านช่องห้องหอไม่ปัดไม่กวาดมันสักเท่าไร่มันไม่ต้องสะอาดมากมันก็อยู่ของมันได้อันนี้เขาเรียกว่าจิตมันเข้าสู่โลกอุตรธรรมและมันไปเข้าตอนไหนมันไปเข้าเวลาเท่าไรมันไปเข้าก็เพราะว่าจิตนี้เนี่ยมันไปทำหน้าที่ศึกษาปริศนาธรรม ซึ่งอำนาจขององค์ธรรมนี้เนี่ยได้มาฉายและก็ให้จิตนั้นศึกษาอยู่ตลอดเวลาเลยเป็นเหตุทำให้จิตนั้นมีความปราโมทในปิศาธรรมและปิศาธรรมนั้นก็ไม่ยืนเดินนั่งนอนแปลเปลี่ยนเป็นโลก,กุตรธรรมในจิตใจของผู้มีบุญและต่อจากนั้นเมื่อโลก,กุตรธรรมเนี่ยเข้ามาสู่จิตใจ ด้วยความสมบูรณ์แล้วมันก็จะเลยเป็นเหตุทําให้เบื่อหน่ายต่อกามเบื่อหน่ายต่อทุกที่มันเกิดเบื่อหน่ายต่อครอบครัวเบื่อหน่ายต่อบ้านช่องและก็เบื่อหน่ายต่อลูกหลานเบื่อหน่ายตลอดและไม่อยากจะมีแม้แต่สามีก็ไม่อยากมีสามีภรรยาลูกหลานก็ไม่อยากมีมาแล้วและไม่อยากเป็นอะไรไม่อยากมีอะไรและก็ไม่อยากสําคัญอะไรมันอีกแล้ว สภาวะความรู้สึกอย่างนี้เขาเรียกว่าจิตมันเข้าสู่โลกุตรธรรมพอแต่จิตมันเข้าสู่โลกุตรธรรมอย่างนี้อย่างนี้เรื่อยๆเ,เข้าเนี่ยมันจะมีความเย็นและคําพูดคําจาจะมีสติมากกว่าเดิมเวลาเราไปยืนไปเดินไปมั่งไปนอนมันจะมีความละเอียดอ่อนมันจะไม่นั่งแบบสเปะสปะมันจะไม่เดินแบบสเปะสปะ มันก็จะไม่ยืนแบบนี่เลยเอ๊กะไปหมดอย่างเนี้ยมันก็จะยืนแบบมีความมีความพอดีอ่ะมีความงดงามเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าจิตมันมีความละเอียดเมื่อจิตมันมีความละเอียดอย่างนี้ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆปั๊บเนี่ยถ้าวัยยังไม่ถึงปับคำว่าแก่เกินไปจิตของบุคคลเหล่านี้เนี่ย จะเดินเข้าหาวัดเองจะเดินเข้าหาพระเองบางทีก็อยู่วัดนานๆบางทีก็เป็นภาคขาวนานๆหรือไม่บางทีก็ไปรับใช้ครูบาอาจารย์นี่แบบนานๆอยู่แบบไม่เบื่อวัดอยู่แบบไม่เบื่อคาสอนของพระและก็อยู่แบบไม่ไม่มีคําว่ารักใคา่เคืองว่า เราจะอยู่ในฐานะใดสภาพเราบ้านบ้านช่องจะเป็นยังไงอ่ะมันจะไม่มีความระคายเคืองเขาเรียกว่าจิตอันนี้มันเป็นจิตที่ละเอียดมันก็มาจากคําว่าโลกุตระกุศลซึ่งมันผ่านมาจากคําว่านิมิตปิศาธรรมซึ่งมาจากองค์ธรรมที่หยิบยื่นให้ในลักษณะเช่นนี้ เมื่อเราเข้ามาอยู่วัดนานๆนานๆเข้านานๆ,ๆ,ๆเข้าเรื่อยๆต่อจากนั้นมันจะทําให้เรานั้นเนี่ยสามารถหลุดพ้นออกจากเครื่องพนาการบางอย่างได้เช่นอย่างกรณีของคําว่าจิตของเรามันเคยติดบ้านจิตของเรามันเคยติดบ้านเรามาอยู่วัดหนึ่งอาทิตย์เนี่ยใจมันค่อยแวะไปแวะไปอยู่ตลอดเวลา มันจะไปศึกษาไปดูบ้านไปดูที่ไปดูทางไปดูรถไปดูทรัพย์สินเงินทองนั้นนั้นคือความรู้สึกหรือว่าจิตของเราเนี่ยในความรู้สึกเนี่ยมันจะแวบเข้าไปตัวมันไม่ไปตัวมันอยู่วัดแต่มันจะแวบไปแวบไปอยู่อย่างนี้เนี่ยมันก็จะไม่ไปมันจะนิ่งอยู่กับข้อวัดปฏิบัติหรือว่ามันจะอยู่กับปัจจุบันนี้เนี่ยอย่างนานที่สุด และก็อยู่แบบว่าไม่แวะไปเหมือนแต่ก่อนในสภาวะอารมณ์และว่าสภาวะธรรมอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจิตมันใกล้เข้าไปสู่คำว่าคำว่าพระหรือคำว่าความเป็นความเป็นสงใกล้ขึ้นไปทุกทีทุกทีแล้วในลักษณะเช่นนี้ฉะนั้น ผู้ฟังทั้งหลายที่มีโอกาสได้ฟังคลิปคำว่ามหาสติปฐานสี่ตั้งแต่อันแรกอันหนึ่งอันสองอันสามมาเนี่ยนะแล้วเราก็ไม่มีความเข้าใจว่าผู้มีบุญแต่ไม่มีวาสนานี้เนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรและทำไมคนมีบุญเนี่ยมันถึงมีความลำบากลำบน และไม่ค่อยประสบความสำเร็จในชีวิตเท่าที่ควรทั้งๆท,ที่วาจก็เป็นบุญวาจาก็เป็นบุญกายก็เป็นบุญทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นบุญทั้งหมดแต่เหตุฉไหนบุญกุศลที่เรานี้เนี่ยแบกอยู่ตลอด24ชั่วโมงเนี่ยมันกลับไม่ส่งผลทำให้เรานี้พบความสุขความเจริญมีอาชีพมีหน้าที่การงานเท่าที่ควรและดีไม่ดีแถมมันยัง ทำให้ตัวเราเองนี้เนี่ยไม่มีความสุขหรือว่าไม่มีคนอุปถากอุปรรัรภมไม่มีคนดูแลบางทีมันขาดหายไปเอาดื้อ,อจนเป็นเหตุทําให้คนจํานวนมากตั้งข้อรังเกียจหรือว่าตั้งข้อวิจารณ์ว่าคนเข้าวัดมากๆเข้าวัดนานๆทําบุญมากๆทําบุญนานๆและก็ทําบุญตลอดเนี่ยทําไมมันถึงลําบาก และทําไมมันอยู่แบบแร้นแค้นอยู่แบบอัตคัดขัดสนทั้งๆท,ที่ว่าบุญกุศลน,นี้เนี่ยมันจะมันมันจะมันควรจะทําหน้าที่ในการดูแลรักษาคนมีบุญมีกุศลน,นี้เนี่ยให้ตั้งมั่นอยู่ด้วยอํานาจของความสุขนี้เนี่ยไม่มากก่็น้อยแต่อันนี้เนี่ยมันกระโดดออกมาเลยให้อยู่แบบในลักษณะของคําว่า ศึกษาแล้วก็ปล่อยวางหรือไม่ก็ไม่ให้ประสงค์ที่อยากจะให้เกลือกล้วอยู่ในเมถุลธรรมต่อไปข้อนี้จึงเป็นคลิปที่อธิบายเพิ่มเติมสำหรับของคำของคำที่ว่ามีบุญแต่ไม่มีวาสนาและผลของคำว่าบุญแต่ไม่มีวาสนานี่นย มีบุพกรรมหรือว่ามีวาสนามากับโลกุตระธรรมอย่างไรและทำไมถึงบุคคลเหล่านี้เนี่ยจึงเขาจึงตั้งอุจชาเอาไว้ว่าหนทางของคนมีบุญนั้นเนี่ยเมื่อไปปลายไปแล้วเนี่ยมักจะอยู่แบบสะบักสะบอมอยู่แบบไม่ราบรื่นและอยู่อย่างไม่มีความสุข อันนี้เขาเรียกว่าคลิปอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่จะนํามาบอกและมาหาข้อสรุปว่าบุญมีบุญแต่ไม่มีวาสนา <c oughs> แต่ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงคําว่าเกล็ดของคําว่าครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่เป็นเจ้าอาวาสก็ดีที่เป็นนักบวชก็ดีนักเทศก็ดีนักประกาธรรมก็ดีเนี่ยนะ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาครูบาอาจารย์สนทนาธรรมธรรมะเนี่ยจะมีความสุขที่สุดเนี่ยหรือว่าเวลาสนทนาแล้วได้อัธรสมีเนื้อหาสาระพูดแบบเข้าใจอุป,ปนิสัยธรรมเลยกันแบบจริงๆนะเนี่ยก็คือลักษณะของบุคคลที่กล่าวมาแล้วนี่แหละ เพราะทําไมล่ะเพราะว่าบุคคลเหล่านี้เขาเรียกว่าบุคคลที่ว่ามีบุญแต่ไม่มีวาสนานี้เนี่ยครูบาอาจารย์นี้จะเป็นคนที่ชอบมากที่สุดอะไรเป็นเหตุทำให้ต้องกล่าวเช่นนี้ข้อที่หนึ่งเป็นบุคคลผู้เข้าใจสภาวะแห่งความเป็นมาได้ว่าที่พระเน้นที่มาบวชกันอยู่อย่างนี้ เป็นหลงปูหลงตากันอยู่อย่างนี้เนี่ยแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันถูกผลักดันออกมาให้มาอยู่อย่างนี้ด้วยอํานาจของคําว่าองค์ธรรมเพราะองค์ธรรมนี้เนี่ยจะไปตั้งข้อรังเกียจคําว่ายกถารมดาศั์หรือว่าความร่ํารวยหรือคําว่าอยากจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจะได้ตามอําเภอใจได้ แล้วก็ไปจํากัดให้อยู่ในลักษณะของคําว่าหนึ่งต้องล้มเหลวอัตกะพัดขัดสนประกอบอาชีพทางโลกนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะยืนไม่สามารถที่จะยืนหยัดมันกับพ่อค้าอื่นๆได้ทำนิดๆหน่อยๆก็เกิดความล้มเหลวก็เกิดความล่มจมไปในที่สุด ครูบาอาจารย์ซึ่งบวชมาแล้วและบำเพ็ญมาแล้วและก็มาพูดคุยเรื่องธรรมะธรรมโมอะไรต่างๆนี้เนี่ยก็มักจะอยู่ในจุดนี้ทั้งนั้นก็คือถูกองค์ธรรมหล่อหลอมทำให้ทำให้มานั่งนอนอยู่ในโลกุตระกุศลทีนี้โลกุตระกุศลของความเป็นพระพิสุนี้เนี่ยมีอะไรบ้างหนึ่งไม่ขนขวาย ทางด้านโลกีวิสัยคําว่าไม่ค้นขว้าทางด้านโลกีนี่มันโลกีมันก็มีอยู่หลายอย่างหนึ่งไม่เป็นทุกข์กับปัจจัยเงินทองว่ามันจะมีมากหรือมีน้อยไม่ค่อยเหลือใจว่าคนนั้นจะมียศถานะศักดิ์อะไรและก็ไม่ค่อยเป็นทุกข์เป็นร้อนกับคําว่าเขาจะเขาจะบอกเราว่าเขาจะเขาจะเน็บเราว่าเป็นยังไงก็ได้อย่างเงี้ยนะ อันนี้ครูบาอาจารย์นี้เนี่ยท่านมีพละมีกําลังมีบารามีสามารถทนต่อทนต่อคำกรหานินทาทนต่อสิ่งต่างๆได้อย่างดียิ่งเวลาพูดคุยธรรมะธรรมโมกับพุทธบริษัททั้งหลายไม่มีอะไรที่จะคุยได้ดีมีความสุขเท่ากับบุคคลที่กล่าวมาแล้วก็คือหนึ่งมีบุญแต่ไรวาสนา ทำข้อนี้จึงนำมาอธิบายเพื่อต้องการอยากจะให้ผู้ที่เข้าเข้าถึงคำว่าบุญกุศลจริงๆนั้นถึงจะไม่ค่อยมีวาสนาไม่ค่อยร่ำรวยไม่ค่อยสมหวังในชีวิตก็อา่าได้เนื้อน้อยเนื้อต่ำใจว่าตนเองนั้นเนี่ยถูกทิ้งคว้างจากอำนาจบุญกุศลแม้แต่วัดวาอารามครูบาอาจารย์ที่ คยไปอุปถากอุปถัมภ์เราก็ต้องทําความเข้าใจสมัยว่าบุญที่เราได้ประกอบอยู่ตลอด24ชั่วโมงและทุกวันทุกวันนั้นเนี่ยเป็นไปเพื่อให้จิตใจของเรานั้นเนี่ยนั่งนอนอยู่ในโลกุตระกุศลคําว่าโลกุตระกุศลก็จะเป็นไปเพื่อการผลิตคําว่าตัวมรตัวผลเนี่ยในวันข้างหน้าตั้งแต่พระโสดาบัน พระสกิทามีพระอนาคามีพระอรหันต์คือโก,กรุตระกุศล์จะทําหน้าที่ผลิตไปเรื่อยๆผลิตไปเรื่อยๆเพื่อต้องการอยากจะให้ก้าวล่วงไปโดยไม่ติดหนี้กรรมหนี้เวรไม่ต้องไปห่วงสัตว์โลกตนนั้นตนนั้นสิงสาราสัตว์ตนนั้นตนนั้นอยู่เขาต้องการอยากให้พ้นแล้วทําไมเขาจึงต้องการอยากให้พ้นเพราะว่า การเวียนายตใยเกิดของเรานี้เนี่ยสุขคำพูดที่เราอธิษฐานบอกว่าอยากได้พบอยากพบบุญกุศลอยากพบความสุขอยากพบความเจริญในธรรมและอยากหลุดพ้นเหมือนดังพระอรหันต์ทั้งหลายคำคำเหล่านี้เนี่ยเราไม่ได้พูดมาเพียงจะเพาะแต่จะเพาะแต่ชาตินี้เท่านั้นชาติก่อนๆเราก็เคยพูดเหมือนกัน เพียงแต่แค่ว่าเราอาจจะจำไม่ได้แต่องค์ธรรมที่เรานั้นเนี่ยได้เปลงวาจาเอาไว้เนี่ยท่านได้จดบันทึกและจำถ้อยความของเรานั้นอยู่ทุกคำพูดอยู่ทุกสถานที่เลยเป็นเหตุทำให้คนที่มีบุญแต่ไรวาสนานั้นเนี่ยถูกวางกรอบให้อยู่ในโลกุตระครม และก็เป็นไปเพื่อความ้นทุกข์ไม่วันใดกว่าวันหนึ่งจึงมีที่มาของคำว่าถ้าสภาวะใดถ้าสภาพจิตใจของท่านใดคนใดที่เป็นอยู่ในลักษณะในสิ่งที่ได้กล่าวมาแล้วอย่าดวนไปน้อยเนื้อต่ำใจว่าเออทำไมบุญกุศลที่สร้างไปแล้วเนี่ยมันกลับไม่ตอบแทน และมันไม่ส่งเสริมเพราะคนข้างๆบ้านวัดก็ไม่เข้าพระก็ไม่ไหว้บตก็ไม่สวดแต่กับจเจริญเอาจเจริญเอามันเป็นเพราะอะไรอะไรเป็นเหตุทำให้เขาจเจริญได้ไอคนมีบุญเนี่ยมันก็ไปสงสัยเขาพอสงสัยไปสงสัยมาจะทำอย่างเขามันก็ทำไม่ได้เพราะภาวะ ของการอยู่ฐานะของจิตมันแตกต่างกันแต่ถ้าเปรียบไปแล้วฐานะของบุคคลผู้มีบุญแต่ไรวาสนานี้เนี่ยเขาจัดว่าเป็นฐานะของเทวดาเขาเรียกว่าเป็นเทพเป็นฐานะของคำว่ามันจะกลายเป็นเทพมันจะกลายเป็นเทพแล้วมันเลยมันเลยเทวดามานิดนึงมันเลยเทวดามามากแล้วมันจะกลายเป็นกลายไปเป็นเทพ จะกลายไปเป็นเทพฉะนั้นธรรมะข้อนี้จึงมีบทสรุปอยากจะให้บรรดาลูกหลานทั้งหลายที่มีโอกาสได้มานั่งหรือมาพูดคุยหรือว่ามาฟังธรรมะนี้เนี่ยเมื่อเราได้ฟังแล้วเราก็จะได้รู้ว่าจิตที่เราสงสัยพยายามค้นหา และพยายามถามคนนั้นคนนี้ครูบาอาจารย์คนนั้นคนนี้อยู่ตลอดเวลาว่าจริงๆแล้วฉันได้บุญไหมจริงจริงแล้วเนี่ยฉันทําแล้วฉันได้บุญได้กุศลไหมแล้วก็เอาบุญกุศลอันนั้นเนี่ยมาช่วยลูกช่วยหลานได้ไหมและก็มาดูแลในมาดูแลชีวิตในยามแก่ได้หรือไม่เนี่ยนะสิ่งเหล่านี้แหละเมื่อเราได้ฟังธรรมะบทนี้แล้วเราก็จะได้ไปเข้าใจว่า ไม่มีอะไรที่จะรู้ใจเราเท่ากับองค์ธรรมที่เขาติดตามเรามาอยู่ทุกคนทุกแห่งเขาติดตามมาตั้งแต่วันที่เรานั้นยังไม่มีบุญกุศลภูมิลึกๆจริงๆแห่งดวงจิตของเรานั้นเนี่ยอะไรเป็นตัวคุ้มครองอะไรเป็นตัวขับเคลื่อนและเขามุ่งหวังให้เรานั้นเนี่ยไปนั่งอยู่ในแดนใดที่คุณธรรมนั้นจะสันเอาไว้ให้อ้าขออนโมทนาสาธุ 三、二、